สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้ก็มาเอาอยู่ท่าทรายที่ใหม่นะครับ เพราะว่าที่เก่าเขาปิด5 โมงนะครับ ขณะนี้ก็5 โมงครึ่งนะครับ จะ6 โมงแล้วนะครับท่านผู้ชม5 โมงจะ6 โมงแล้วนะครับ อันนี้ท่าทรายใหม่นี่จะ ขับผ่านมา จากท่าทรายเก่าอีกนะครับ ประมาณ10 กว่าโลนะครับ ท่าทรายนี้ก็ปิดประมาณ2 ทุ่มนะครับท่านผู้ชม รถก็ ทยอยมาเอาเรื่อยๆนะครับ ก็ ใส่เสร็จก็ชั่งนะครับ ไม่มีใครแบกนะครับ ตามน้ำหนักเลยนะฮะ คลิปเรื่องรายได้อะไรอะไรเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ นะครับ โอ้ ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ขอ คิดทบทวนนิดนึง <laughs> เดี๋ยว ตักเนี่ยเต็มเร็วเดี๋ยววะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปนะครับ รถตักเลยกว่านะครับ ไปน้ำเนี่ยนั่งนะ นั่งน้ำเนี่ย โอ้เขาบอกว่าเติมคันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยนั่งนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกัน <laughs> ถามจังไรครับจักเพิ่นให้นางบ่นางหันเพิ่นบ่ให้นางคือสิหน้าแตกเนาะ อันนั้นก็รถใหม่น่าจะรถใหม่นะครับเนี่ย รถ ของ ท่าทรายเองเลยนะครับ จะไปส่งอยู่ยโสนะฮะ วิกเตอร์ 344 นะครับ นี่ก็วิ่งมาด้วยกันนะฮะ น่าจะไปลงที่เดียวกันนะคันนี้ น่าจะลงแพนผมนะ แพน บริษัทผมอะ ไปกลับรถไม่ได้นะครับ เดาเลยครับ <laughs> จังหวะนี้ มันมีแต่ดินทรายนะครับ ถ้าไม่มีน้ำอีกเด้าดีขนาดนี้ครับ L นี่วัน CG หมดนะครับ เดาเดาตอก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 สับตอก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 เลย ยิ่งเป็นรถพ่วงนี่ยิ่งเด้าดีขนาดนะครับ นี่ รถตักกำลังจะเติม ให้รถ10ล้อคันนั้นนะครับ ผมก็ต้องชั่ง2ทีเหมือนเดิมนะครับ2ครั้งเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็ได้29ตันแล้ว คันนี้ได้30ตันนะครับเพราะว่ามันเป็น12ล้อ29ตัน800นะครับ29ตัน200แล้ว โอ้ยพอแล้ว กาย โอ้ยไปลงนะเดี๋ยว <laughs> เราจะไปขึ้นคันนี้กันนะฮะ ขึ้นรถตักกัน นะครับ ไม่เคยขึ้นก็จะไปขึ้นดูนะฮะ เดี๋ยวให้น้าแกเอาทรายไปที่ไว้ก่อนนะครับ ขึ้นอย่างเดียวครับ บรรยากาศตอนค่ำๆนะครับหัวค่ำ วันนี้ถ้าขยันก็จะล้างรูปล้อเล่นนะครับท่านผู้ชม รูปล้อล้างล้อเล่นนะครับ ล้างจักน้อยเนาะ บ่ได้บ่ได้ บ่เหลี่ยมเลยข้างหน้ามีแต่แมง คำมานี่แมงกับบักหลายครับ แมงนี่หลายครับ บางคนนี่ต้องขยับขึ้นนะยังไม่ได้ขยับเลยโอ้ช่างไม่ว่างนะครับ ช่างยังไม่ว่างนะครับ เอาไอ้ไปลงใส่ครับนี่ อ๋อ หมอหันปิดแล้วครับ มันปิดครับเพิ่นปิด ตัว โอ้บ่ยกล้อหลังว่ะ โอ้ยควันดำด่วนๆรีแมปวะครับเนี่ย บ่ได้เบิ่นรอบตัดเลยครับเนี่ย รอบตัดโชว์แน่ครับรอบตัดโชว์นะ นั่งน้ำไหนไปเนี่ย โอ้ ถ้าเป็นหินยิ่งแรงกว่านี้นะ สวดสาดสวดสาด นี่เดี๋ยวขึ้นแล้ว ฮะ
เอาไปข้างในบ่
เขาทางไหนเนี่ยครับ โอ้ได้เข้า โอ้ถอดเกลือไปข้างนอกพ่อมาครับ โอ้มองไม่เกือบไม่โคตรเท่อะ โอ้ยขอโทษครับ
ว่าเป็นหยังครับมันไปพี่แท่ง
โอ้ขับแบบสบายเนาะกว้างขวางความนั่นนี่ครับ ป๊าดเมืดมือวะครับเยื่องสิ
ว่าบ่เบิดมือ มันเป็นระยะ
เอ้า เกียร์วะครับนั่นเรื่องเหลือง
แม่นตัวเลี่ยงเกียร์
โอ้
นี่เดินหน้าถอยหลัง
โอ้ เอ้าคือยังไม่โคเลยเดี๋ยวนี้แม่ มันจะขับง่ายเนี่ย <laughs> น่ะ เกียร์ถอยเดี๋ยวน่ะ
ตัวนี้ก็ได้
โอ้คือสะดวก
แต่ตัวนี้มันสะดวก
โอ้มันง่ายเนาะใส่มือเดียว
บ่ต้องมา
บ่ได้ต้องเปลี่ยนมือยากเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
เมื่อวานเราตักหา ตักบ่
ครับ
ตักหาตักก่อนเนาะ
หมู่บ้านหนึ่งหมู่กวนหมู่กวนเนี่ยครับ
เออมาก่อน
แมน หาตักน้อยๆก็ได้ครับ หาตักเต็มๆเนาะเอาหาตักก่อนเลย
หาตัก แต่ว่าไส้เนี่ยมันจะหนัก ต้องหาตัก
โอ้โหดเท่อะข้างในอะ เกกันนี้มีเกความร้อนของน้ำมันบ่ครับ
ครับ
ความร้อนเอาคือเกหลายอันครับ
เกน้ำมันเครื่อง
น้ำโอ้ความร้อนน้ำมันเครื่อง
ครับ
เกน้ำมัน
ครับ
เกความร้อนหม้อน้ำ
ครับ
ปาด มักแต่หม่องถอดเกือบหน้าแม่โอ้โคตรเท่อะ
ที่การเป่า <laughs> เลยถอนออก
โอ้ หน้ารถสะอาดดีครับ สะอาดสะอาดอันนี้ยังครับเนี่ย
ไอ้เส้นเซอร์
เซนเซอร์
ตัวตัดไอ้นั่นน่ะเวลาเขาลง กล้องควบคุมก็ว่าได้
โอ้ เออ ดูมือน้าแกนะครับโอ้โห ใช้ ไม่ได้ใช้มือสลับไปสลับมานะครับอันนี้ก็เข้าได้นะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ แต่ แบบนี้จะสะดวกกว่านะครับ ดูนะครับเข้าเกียร์ถอยก็กดเอาเลยนะครับ นะโอ้คอนโทรล
เตือนครับ
พอแล้วบอกครับ
ครับ
โอ้เต็มไหมเนี่ยครับ เอาขั้นนั้นนี่ตั้งในให้เพื่อนเดินหน้ามากหน่อยเดี๋ยวบอกผมสิทายต่อนะ
<laughs> เพิ่นสิเอาใส่บ่นี่
บอกโอ้
ครับ
เอาซ้ำนี่ก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมไปสั่งก่อนเนาะ
ครับ
เปิดจังไหนครับบัดนี้ครับ โอ้ ขอบคุณครับ ที่โอ้ยสุดยอดแอร์ก็เย็นครับ อึ๊บขอบคุณครับ <laughs> โอ้แอร์โคตรเย็นมากนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เต็มแล้วนะครับ ผมก็ทำการ สั่งครับสั่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ก็ขอบคุณนะคนขับรถตักมากครับที่ให้ขึ้นไปชมนะครับ ขึ้นไปชมดูภายในนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่ขึ้นไปชมเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ bye bye